ครับสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ CoachKeyboardz ครับใครสนก็ยื่นมาครับดราแกน confirm แยกทางกับโปลิศเทโรครับดาวยิงสูงสุดตลอดกาลอันดับที่สามของไทยลีกครับยืนยันแยกทางกับมังกรโล่เงินแล้วพร้อมพิจารณาข้อเสนออื่นๆครับดราแกน บอสโควิชกองหน้าชาวมอนเตเนโกรยืนยันแยกทางกับโปลิศเทโร เอฟซีเป็นที่เรียบร้อยครับ หลังจากช่วยให้ทีมรอดตกชั้นจากศึกโตโยต้าไทยลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมากองหน้าวัยสามสิบห้าปีย้ายจากชลบุรี เอฟซีมาอยู่กับมังกรโล่เงินในช่วงเลกที่สองครับก่อนจะกลายเป็นกำลังสำคัญครับให้ทีมรอดตกชั้นได้สำเร็จเมื่อลงสนามครบทั้งสิบห้านัดชนิดไม่เคยถูกเปลี่ยนออกครับพร้อมยิงไปห้าประตูและอีกหนึ่งแอสซิสต์ ตัวผมจะไม่ได้อยู่กับโปลิศเทโรต่อไปครับผมอิสระแล้วและผมยังไม่มีสโมสรในตอนนี้ฤดูกาลเพิ่งจบลงผมกำลังพักร้อนและผมพร้อมที่จะฟังข้อเสนออื่นๆดราแกนกล่าวกับผู้สื่อข่าวครับ สำหรับดราแกน บอสโควิชครับเริ่มต้นค้าแข้งในไทยกับสุพรรณบุรี เอฟซี ทรูแบงคอกยูไนเต็ด การท่าเรือ เอฟซี ชลบุรี เอฟซี และโปลิศเทโร เอฟซี ครับเป็นทีล่าสุดพร้อมยิงไปแล้วถึงหนึ่งร้อยสิบแปดประตูรั้งอันดับดาวยิงสูงสุดตลอดกาลอันดับที่สามในศึกโตโยต้าไทยลีกครับร่วมกับธีรศิลป์แดงดาเป็นรองแค่เพียงเคลตันซินวาและเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสเท่านั้นครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์จากท่านครับจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเรานะครับท่านสามารถกด subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ